สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire วันนี้เราจะเราจะ stream สดกันนะครับผม เฮ้ย ยังไม่ถึง stream สดดิ มา นั่นนะครับผม แบบเรามาสอน เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจะมาสอนแบบ ขั้นเทพตอนที่หนึ่งขั้นเทพ ผมจะมาสอนขั้นเทพตอนที่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้โดดล้มมาแล้ว ไม่ไหวแล้ว เพื่อนเพื่อนไปหาของกัน นี่อุ๊ยด้านหลังปะด้านหลังปะอุ้ย มีคนยิง อุ้ย มีคนยิง อุ้ย มีคนยิง
ตายยังตายยังตรงก้อนหินตายยัง
มีคนยิง ยิงหนักจังเลยนะตัวเองอ่ะ
มันน่าจะบั๊กละมั้งมันไม่ใช่แล้วเมื่อกี้พี่ยิงไป ด้วยหลายพันอ่ะ
โอ้โห ดูข้างบนมันก็ยิงสนุกจังเลย
พี่ประมาณหกนัดขึ้นตัวแดงเถือกเลยเมื่อกี้มันมันปูหรือมันบั๊กก้อนหินมันมันมีสองอย่างไงบางคนเขาก็ไม่ได้โชว์เหมือนไอ้บั๊กไอ้ไอ้เสาพีกอะตรงป้ายโฆษณาพีกมันจะเป็นอาการแบบนี้แหละ
เฮ้ย
หนึ่งเก้าห้าหอบันไดข้างหออ่าพี่ไม่เห็นแต่ในหอใช่ไหมโอเค
โอเค ได้ของแล้วทางงานไปต่อฮะ ไปต่อ รู้จักไปต่อไหม เดี๋ยว
ยิงไม่ได้
เริ่มกระสุนที่นั่น กระสุนแล้วนะสองนัดนะมีไหมเฮ้ย โกงปะเนี่ย โกงโกงโกงโอ้โห คนกากด้วย คนกากด้วย ผมไม่ได้พูดแล้วผมจะมีสมาธิมันน้องๆกลัวนะ น้องๆกลัว รู้จักน้องๆกวนไหม เออ น้องๆกลัวนะ น้องๆมันอย่าพูดกับเพื่อนเยอะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวตีมือหักตีมือหัก ตีมือหักยังไงอะตีมือหักพอตายแล้วจะตกนรก เออ นั่นแหละ ผม ผมจะมาอวดเพื่อนๆว่าผมมีแคนของตัวเองแล้วนะครับผม รู้จักสังเกตว่าผมมีแคนของตัวเองแล้ว เย้ มีแคนของตัวเองสะสมมา ห้าพัน บาท มัน กว่าจะ สร้างได้ต้อง ดูก่อนนะผม ดูรายละเอียดก่อน นี่นยอผมอยู่ผมชื่อชื่อแคน เอ วี เอ แบบ เอ วี เอ อิชิแบบ ชื่อแบบเกาหลีเลย แล้วก็ ไอ ดี แคนนี่เลยนะครับผม ตะวันอยู่ผมอยู่ที่ทางตะวันออก ระยอง เน้นผมเน้นไต่แรงนะครับ สไตล์แบบเน้นไต่แรง ผมจะ เน้นไต่แรงนะฮะ ผมเลย ที่จริงอ่ะ ผมเลเวลห้าสิบนะครับน้องๆผมเลเวลห้าสิบ ผมอ่ะ อีโรอิก เอ้ย ไม่ใช่ แพลตินัม เออ นี่คำขวัญสีแดงมาแรงนิดเดียว แล้วก็ประกาศฮะ เดือนมีนาคม เดือนมีนาคมวันที่ห้า เดือน เออไม่ใช่ เดี๋ยว เดือนอะไรนะ เดือนอะไรนะ เดือนอะไรนะเฮ้ย เดือนอะไรนะ อ๋อ ตุลาคม
โอ้โห กำลังมันเลย
ตุลาคม
โอ้โห
โอเคฮะ เมื่อกี้ผิดไปหน่อย นี่ ตุลาคม มี
เคยเห็นไส้เดือนขี่มอไซค์โดนน้ำร้อนลวกปะ
เนี่ย ตุลา
มีได้สิบกว่าอันนะ
ตุลาคม เอ่อ เดือนตุลาคม วันที่ วันที่ เออ วันที่ห้า ทำซีรีส์ Free Fire ถ้าใครมาไม่ทันเนาะ ก็ ไม่ให้มานะคะ ผมต้องมา ทั้ง ต้องมา ต้องมาก่อนบ่ายสามเอา ซีรีส์จะปิดตอน ตอนสี่โมงนะผม สี่โมงต้องมาก่อนบ่ายสาม เราจะทำซีรีส์บ่ายสามโมงตรง และเราก็จะจบซีรีส์ ประมาณสี่โมง หนึ่งชั่วโมงพอดี จะได้แบบ เราจะทำซีรีส์สั้นๆให้ ให้ดูนะครับผม ซีรีส์สั้นๆ สั้นๆนิดนึงอ่ะ สั้นนิดนึงอ่ะ จับมา
ใครเข้ามาดูคนดูหมื่นหนึ่งกดไลค์ห้าพัน ก็เปย์กูนะตีให้งูหักด้วย
โอเค แล้วเราก็ ทุกคนก็เข้าแคนของผมได้แล้ว นะครับผม ทุกคนก็เข้าแคนของผมได้แล้ว เย่อ้าว อ้าว อ้าว อย่าบอกนะว่า ว่า
คนวิ่งตามกันเป็นขบวนเลย
อ้าว อ้าว
ในนิวสร้างห้อง
อ้าว แคน เฮ้ยโดนผมโดนแฮ็กเหรอ ผมโดนแฮ็กเหรอเนี่ย อ้าว ยุบแคน
กดเข้ากลุ่ม กดเข้ากลุ่มกดคาซ่า
จี เอ็ม อ้าว ยุบแคน ไม่ โดนแฮ็ก โดนแฮ็ก ไม่ โอ้ ตายแล้ว ทีนี้ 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 เราต้องทำใหม่เนอะ เราต้องทำใหม่นะคะทุกคน เย้ บาย แค่มันไม่ได้มีอะไร เออ ก็เจโบ ภาษาเกาหลีไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะคะ
มีปืนก็ลงตรงนั้นอ่ะ
ถ้างั้นผมเข้าแคนนี้นะครับผม ผมเข้าแคนนี้ อือหืออ่าฮะสายลุย บวกบุก
โอเคโอเค เต็มไปหมดอุ้ย ตอนนี้วิ่งฟันกันแล้วอ่ะ
โอเค
เอาเอาจะต่อยเอาจะต่อยจะต่อยเอาเอาไม้เอาล่วงนี่ฮะ เอาล่วงเด้ อุ้ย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 
อืม
ไอ้ดาบมากระบอก
ไม่ โอ้ โอ้ ชีวิตจบเลย เราต้องสร้างแคนใหม่นะคะปุ๊ก รู้จักปะผมต้องสร้างแคนใหม่ และโอเค น้องๆ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆ พี่มีอะไรจะบอก ว่าแคนพี่หาย น้องๆไม่เห็นเลยน้องๆท่านผู้ชมน้องๆแต่ละ เห็นไปแล้วล่ะลบ แคนไปทำไม ก็คนมันไม่ ก็คนมันไม่เคยแบบมีแคนของตัวเองมาก่อนนะมันแบบเห็นแบบซูซิงซอง มาซุงซิงซองจริงๆเลยซิงซองอะรู้จักซิงซองไหมคิงคอง เงี้ยพุโซเงี้ยเออรู้จักบอส รู้จักบอสนะคะน้องๆไม่ ถ่ายคลิปของเราไปเรื่อยๆมากๆเลย เราโอ้ยมันมีบอทด้วยมีบอทด้วยมีบอทด้วย นะครับผมมีบอทด้วยมีบอทแค่สองคน นะฮะ เดี๋ยวนะ โอ้โหในเพชรแค่หนึ่งเพชรโอ ไปเติมเกมป่ะ ได้เป็นร้อยล้านเพชรเลยอ่ะ น่าจะดีมีแค่สิบสองเพชรเองตอนนี้ ขอยืมหน่อย แย่งแย่งนะจะเอาจังเลยงั้นแรงของเอาจังเลยได้แค่เพชรเดียว ก็ภูมิใจแล้วเพชร น้อง ใช่ไหมน้องๆสามคน ใช่ไหมตอบมาหน่อย ไม่มีใครตอบสงสัยไก่ตายหมดแล้ว สงสัยไก่ตายไปแล้ว น้องพี่ไม่ลงนะเฮ้ยไปก่อนแล้ว ไม่ต้องมีความสามัคคีที่เรา เออ ลาอยู่นั่นแหละกระดกลิ้น มา แคนของเราได้จากไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหก ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คนลงเยอะ อีอย่างว่าที่ไหนคนลงเยอะที่ไหน บอกมาหน่อย จะได้ไปช่วยได้ เอ็ม พี สี่ศูนย์ ยาหมวกได้หมวกสองเกาะสองได้เดี๋ยว ได้อยู่ อืมสกา สกาสายฟ้า เจอหมวกหนึ่งไม่เอาฮะมี มีโอ้ my god โหสลิงไปก็ตายดิ ที่เนี่ยมันมีคนเยอะนะฮะต้องระวังให้ดีด้วย เอาเป็นไรเนี่ย เอาดิเฮ้ย นี่เป็นไง ดูดูดูความเพียบของเรา อุ้ย แรง แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ไหวแล้วทุกคน โอ้โหคนนี้ ต่อยสองทีเตะ ต่อยสองทีเจ็บเลย มึงไม่ไหวแล้ว ปืนปืนจะไปสู้ได้ไงล่ะซองยาวซะด้วยผมไม่มีสกิน จากเอาจากสกินมาน้องๆพี่เริ่มหัวร้อนแล้ว นะน้องๆ พี่เริ่มหัวร้อนแล้ว นะครับ น้องๆทุกคน อย่าเป็นแบบนี้อีกอย่าเผลอไปลบคลิปนะครับ แต่จะโดน จี เอ็ม แบนเอา อย่าทำตามนะครับ แล้วเราคง แต่จริงๆยังไม่ได้โดนแฮกนะผม ผมเกลียดแคนของตัวเองนะครับ ไปทัวร์ กันหน่อยได้ไหมอหย่างวะ โอ้มีคนเล่นเยอะเลย มีคนเล่นเยอะเลยหนูอืมอืมนี่จะหูขาเลยอืมนี่จะหูคอเลยวันนี้เราจะเอาของขวัญแจกให้น้องๆนะมีก็ตั้งสิบ มีตั้งแบบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเพชรได้แน่นอน อืม น้อง น้องคนที่ชื่อน้องที่แบบที่พี่มาเข้าแคนน้องใช่ไหม ใช่ไหม เน้นอะไรนะ ใช่ไหมเนาะ หัวหน้าแคน เพื่อนออกจากกลุ่มไปแล้ว เอาเพื่อนเตะออกจากกลุ่มโถ อืมใช่ไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เออคนนี้ เออ อย่างจำหน้าไว้ได้น่ะ เออใช่เลยคนนี้เลย เรียบร้อยเลยนะคะน้อง
ลิเดียครับผม
จะเอาของขวัญไปให้อยู่แหละ
แล้วใครอะครับ
จะใส่ชุดนี้หรือว่าชุดนี้อ่ะ เลือกกันโบดเลยเลือกโบดเลยโบดนะ ก็สำหรับวันนี้อยากตัวเราแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย คนมันล่อ ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมนก ใช่ไหมแมวแมวหน่วยราชจราชน ไอ้ทรชนคนปล้นโลก เออ บ๊ายบาย
คนไหนชอบเต้นก่อนคนอื่น น่าจะซิกซีโร่แน่นอน